สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วิจะพามาถอนต้นหอมนะคะ พันธุ์หอมแบ่งนะคะ หอมบั่วเลยนะคะ หอมเลยของเรานั่นเองนี่ ต้นใหญ่ไหม ต้นใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวถอนให้ดูนะคะ ปลูกจิ้มหนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้น นี่ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ อุ๊บ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะนี่เป็นไงคะ เทียบกับแขนเทียบกับแขน ยาวมากแล้วก็ต้นใหญ่มากเลยนะคะนี่ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งกออันนี้กอน้อยอันนี้กอน้อย นี่นะคะอันนี้กอน้อยนะคะกอน้อย นี่ว้าว ต้นน้องสวยมากนะคะใหญ่มากแล้วก็ยาวมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใครสนใจนะคะก็ติดต่อได้นะคะสอบถามได้ทักแชทได้นะคะพันหอมนะคะต้นพันหอมปลูกครั้งเดียวมีกินตลอดชีวิตเลยนะคะ หอมบั่วเลยหอมเลยนะคะน้องจะแตกกอนะคะไม่ลงหัวนะคะไม่ลงหัว แตกกอเอาไม่ลงหัวนะคะ อีกต้นนึง นี่ รากเนาะ รากยาวมากๆเลยนะคะรากยาวมากเลย ต้นก็ยาวด้วยนะคะ นี่ เหลืออีกแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะคะทุกคนพันหอม ใครสนใจพันหอมไปปลูกนะคะเก็บไว้กินในครัวเรือนนะไม่ต้องซื้อหอมเลยนะคะแล้วก็มีหอมกินตลอดชีวิตเลยนะคะ สนใจทักแชทนะคะบ๊ายบาย